เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาขีดขีดเขียนเขียนเส้นต่างๆ ซึ่งเป็นพื้นฐานของการเขียนตัวพยัญชนะ สระ และวรรณยุกต์ในภาษาไทยกันแล้วล่ะค่ะ จะมีภาพให้น้องๆดู และสังเกตทิศทางการเคลื่อนที่มาดูวิธีการวาดจากภาพกันเลยค่ะ แบบที่สิบสอง ให้น้องๆวาดวงกลมของลูกฟุตบอล โดยเริ่มลากเส้นจากด้านซ้าย ไปด้านขวา เป็นการเขียนวงกลมแบบทวนเข็มนาฬิกา แบบนี้ค่ะ ต่อไป วาดวงกลมเต็มวงของดวงอาทิตย์ที่ลอยอยู่บนสนามเด็กเล่นกันดีกว่าค่ะ โดยวาดจากด้านขวาไปด้านซ้ายกันบ้าง ถ้าสังเกตดีๆ จะรู้ทันทีว่าการเขียนวงกลมหมุนตามเข็มนาฬิกาค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบใดที่เรายังไม่ได้พูดถึงอีกบ้างนะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ ยังเหลือเส้นที่เป็นรูปวงกลมเต็มวงนั่นเอง ลองฝึกเขียนวงกลมกันก่อนนะคะ วงกลมแรก ให้ลากเส้นจากด้านซ้าย ไปด้านขวา ช้าๆ ลากต่อเนื่องจนเต็มวงเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลองวาดเส้นวงกลมต่อมา โดยลากจากด้านขวา ไปด้านซ้ายกันบ้างค่ะ มาดูกันสิคะ ว่าพยัญชนะตัวใดบ้าง ที่เรายังไม่ได้ลองฝึกเขียนเอ่ย ใช่แล้วล่ะค่ะ พยัญชนะที่ยังไม่ได้ลองฝึกเขียนก็คือ พยัญชนะคอคน พยัญชนะนอหนู พยัญชนะมอม้า พยัญชนะยอยักษ์ และพยัญชนะหอหีบค่ะ